รถสวยรถดีรถมีคุณภาพต้องที่เสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้า NISSAN ALMERA นะคะ เครื่องยนต์ พันสองร้อย ปี สองพันสิบเก้า สีขาวสีเดิมๆจากโรงงานคันนี้เลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าบอกได้เลยว่าเดิมๆมาทั้งคันนะคะ ไม่มีรอยแตะหักหรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างรถมาแต่อย่างใดเลยนะคะ ด้านหน้าโลโก้เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ยังอยู่ดีนะคะ เดิมๆจากโรงงานกระจังหน้าแผ่นโครเมียมต่างๆนะคะ ไม่มีรอยสนิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านข้างกันเลย เริ่มจากตัวล้อเลยนะคะ สภาพล้อของเขานะคะ มาในนะคะ แม็กเดิมๆแม็กอัลลอยเดิมๆมาจากนิสสันเลยนะคะ โลโก้ยังอยู่เลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ยางขอบสิบห้านะคะ แล้วก็เป็นยางปีใหม่นะคะ แกะกล่องให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่คิ้วกันศาสตร์นะคะ ก็มีมาให้นะคะ สภาพเดิมๆยังใหม่มากนะคะ สภาพเดิมๆมาทั้งสี่บานเลยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ มีในส่วนของสปอยเลอร์มาให้นะคะ บอกเลยว่า มีความสปอร์ตนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ที่สำคัญคันนี้ได้ในส่วนของจุดเซ็นเซอร์มาให้สามจุดเลยจ้าด้านหลังก็มีในส่วนของกันชนหลังมาด้วยนะคะ สภาพยังใช้งานได้ไปยาวๆเลยพี่จ๋านะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ สำหรับด้านในนะคะ มาพร้อมกับเบาะสะอาดสะอ้านนะคะ ภายในกว้างขวางนะ มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ยังเดิมๆจากนิสสันมาเลย สำหรับคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ระบบปุ่มสัมผัสต่างๆนะคะ ยังใช้งานได้ดีตามปกติเลยนะคะ ระบบองค์ระบบแอร์นะคะ ยังเย็นฉ่ำแน่นอนและเครื่องเสียงก็คือว่าน่ารักมากลูกเล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เกียร์ออโต้ใช้งานง่ายนะคะ บอกเบอร์อะไรนะคะ ไม่มีขาดหลุดรุ่ยตะเข็บต่างๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะยังอยู่ดีจากโรงงานเลยสะอาดสะอ้านแน่นอนนะคะนี้สำหรับด้านในโอ้โหน่ารักมากนะคะ สะอาดสะอ้านผู้หญิงอย่างเราเราก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้นะคะ ที่สำคัญมาในสภาพเดิมๆจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นตัวคันหน้านะคะ ยังตรงสวยไม่มีรอยบุบเบี้ยวเลย จุด mark แต้มสีเดิมๆจากโรงงานมีทุกจุดนะคะ ไม่สูญหายไปไหน แผ่นเพจนะคะ ยังอยู่ดีนะ แผ่นมอกจุด mark แต้มสีนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดไม่มีรอยบุบเบี้ยวเลยนะคะ สภาพเดิมๆมาทั้งคัน และที่สำคัญหัวน็อต หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขันถอดทุกตัวนะคะ ยังเดิมๆจากนิสสันมาเลยคันนี้นะคะ ใครได้ไปคุ้มมากนะคะ ใช้คำว่าคุ้มได้เปลืองมากสำหรับคันนี้ในราคา สองแสน กว่านะคะ ไม่ซื้อไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ โอเคค่ะ หากใครสนใจคันนี้นะคะ ก็รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 หรือว่า แอดไลน์สุราษฎร์ตองเก้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรหาเซลล์เฟิร์นโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สามาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง เก้า สอง เก้า นะคะ หากใครสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ